อยู่ท้องมันอยู่ท้องแต่กินแนวอื่นไม่ค่อยอยู่ท้องค่ะ ผักนายก ก้อยหน่อ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบ สะดิ้ง <laughs> ได้เวลากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้องค่ะมามาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงค่ะมื้อนี้สุชามีเมนูค่ะพี่น้องอยากอวดมากเลยค่ะอืมน้ำลายไหลค่ะ ฝั่งนี้พี่น้องค่ะเป็นแจ่วค่ะแจ่วบักพริกธรรมดาเนี่ยค่ะพี่น้องแล้วก็คุณแม่ก็ตำใส่บักเขียเคียใส่ปลาแดกสดธรรมดาอืมฝั่งนี้ค่ะ เป็นก้อยหน่อไม้ค่ะนี่ หน่อไม้ถุงเนี่ยค่ะ เพื่อนนั่นคุณแม่เฮ็ดหน่อไม้ถุงสองแบบเด้ แบบแรกเป็นนอนบ่แบบที่สองแบบว่าเฮ็ดเป็นแบบอันเพิ่นเอามาฟักฟักฟักนะเฮ็ดก็จะเป็นเส้นๆไว้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเอามาขูดมาเคียนเดี๋ยวก็เอิ้นมาเคียนมาเคียนเอิ้นก็บ่เป็นเพิ่นก็เลยก้อยค่ะนี่ค่ะ ใส่บักหอมใส่ข้าวคั่วใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะแล้วก็ ตรงนี้ที่พี่น้องเห็นค่ะก็คือขนมเส้นน้ำยาค่ะน้ำยาลาวนะคะ คือขนมเส้นเนี่ยกินได้กับทุกอย่างพี่น้อง มีผักแกมพร้อมก็คือถั่วงอก อันนี้ผักผักกะหล่ำค่ะแล้วก็ผักนายกค่ะ <laughs> ผักคุณตูนะคะและมีแหนมเห็ดนักเรียนม หนึ่งคือเก่าค่ะหาอันนี้ ชุบ มือเทียงของเฮาค่ะมาเริ่มเลยพี่น้องค่ะอืมฝั่งนี้ลืมบอกมีหอมนะพร้อมค่ะ หอมนี่พี่น้อง หอมแบ่งค่ะมันสามารถกินกับทุกอย่างได้มันก็สิมีความเผ็ดความห่อนเนาะ ก็สิบ่มอมมือดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอา ค่อยเริ่มต้นด้วยอันนี้ก็แล้วกันค่ะ จะสิกินอย่างก้อนดีมันหลายอย่างนะความหมาย ข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซิมน้ำยาข้าวปุ้นก่อนคุณแม่เป็นยังไง อืม นัวกลมกล่อมวันนี้เนาะ ข้าวปุ้นอ่ะ อืม ตามด้วยแหนมเห็ดค่ะ แหนมเห็ดนี่มันได้แกะค่อยรับตาก่อนพี่น้องรับตาก่อน ยางสิดีด ยางสิดีดน้ำขนมเส้นใส่ตาโอ้ยแกะให้แน่พี่น้องแกะให้แน่ แกะได้ไปได้ไปได้ไป ได้ไปจ้าได้ไป <laughs> <laughs> อย่าหัว ได้ไปได้ไปได้ไปโอ้ได้กินง่ายปะเนาะอ๋อ อืม อืม นี่ค่ะแหนมเห็ดคำละนี่พอดี อืม อืมอืมอืมผมผมอืมอืม พี่น้องคนคน บอกเขาว่า เป็นอย่างที่ว่ามัดผม มัดเรื่องผมหนักนะอืมมันเป็น character ของกระเทยกว่า ผมเนี่ยเอาไว้เสย เสยทัดหู character ของกระเทย <laughs> สุปนอพี่น้อง อืม บ่อย่างมืดเด้อหิว จัดหนักก็ได้ อืม สังเกต กับข้าวกับน้ำอาหารของสุชา ส่วนใหญ่ ทำไมต้องชอบกินกับขนมเส้น ค่อยว่ามันกินง่ายไหมพี่น้องมันกินแทนข้าวไหมมันอิ่มแทนข้าว อืม ขนมเส้นเขาเฮ็ดมาจากข้าวจะว่าบ่อ๋ออืม แป้งขนมเส้นนะมันก็เฮ็ดมาจากข้าว เออแต่มันก็อิ่มมันก็อยู่ท้องมันอยู่ท้อง แต่กินแนวอื่นไม่ค่อยอยู่ท้องค่ะ ผักนายก ก้อยหน่อ หอม ปุ่มใจปุ่มใจ อืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย ขึ้นหาแต่แนวกินได้ค่อย ยานพี่น้องว่ากินแต่อันเก่า เพราะว่าคันให้กินอัน คันให้กินเนี่ยโอ้ยคอย มาแล้วเป็นเด้อขนมเส้น <laughs> กินแต่ขนมเส้น กินอยู่หันละเมิดมือเมิดเว้น แต่ว่าต้องมีเนี่ยกับเนี่ยพี่น้อง แล้วก็อย่างอื่นมาแก้มด้วยมันค่อยเลิศเนาะ อืม อืม อือหือ แซ่บปะทั่ว แซ่บยังหูบ่ มือเป็นบาดบางซุ้งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแจวใส่กันพี่น้อง แจว หยุมแจวหน่อยนึงเพิ่มรสชาติ ความเผ็ดร้อน กระส่าย จัดเข้าไป อืม ผัก อืม <laughs> เฮ้ยแง่ดังใจ อืม จ่อคิวมาเลยจ้าไม่ต้องให้รอนานจ้าแต่ละคำจ่อคิวมาเลย อืม น้ำกินต้องหลับตาเพราะว่า มันจะป่งเขาตา
จ้าได้หอย
ตาเป็นหยิบมด
บ่บ่ได้
คนบางคนก็ถาม เป็นยังขึ้นมาขยับ มันคือขยิบดีแท้ตาเป็นหยิบมด นะจ๊ะ อืม โอ้ลืมลืมแหนมลืมเอาให้พี่น้องเบิ้ง อืม
เอามาก็มาตัวมามื้อใด มื้อเนี่ย อ่ามื้อก็บ่มาเรียกตั้ง แน่
อืม อายเปิดแห้ง กินคำใดก็ห้องย้ำนั่น
จากแล้วล่ะเขาเอามาตมา เอาเขาไปเอาหีบบ่แม่นเขาอยู่อยู่บ่อยู่ก็อยู่ก็อยู่
เก็บ อืม อืม
อะไรเนี่ย แกล้งหรอวะ แกล้งอยู่ว่ามันจังได๋
คุยแจ้วเลิศๆ อืม อืม มึงรู้ล่ะพี่น้องแหนมเฮ็ดหาอัน ยำไปยำมาเลยสิเบิด ไป คุณแม่ข่อย ฟังเพลงยังดัง อืม มากินข้าวสวยแต่คุณแม่ <laughs> คุณเลยเสริมใหญ่ก่อน
แต่ยังว่าเขาไปเอาหีบเรียกตั้งเขาอยู่ศาลาคนนะ
เหมือนแซ่บเหมือนซอยแบบไม่ต้องห่วงสวย อืม อืม ไม่รู้อะ อืมมึงบินตำ ขนาดกินตากแดด มันคือมันเงือแตะ เฮียข้างเฮียยังก็บ่สนใจว่าจะแซ่บ ผักนายกก้อยหน่อไม้และข้าวปุ้น อืม ก่อนสุดท้ายแหนมเห็ด เมื่อเลยแม่พี่น้องเมื่อวานนี่ซื้อมาสองถุงแม่ มันก็มากิน มันก็เลิศ ยามเล่นมันก็เลิศดีล่ะมันก็บ่อ้วนเนาะ มันก็เฮ็ดมาจากเห็ดเนาะพี่น้อง ผู้ซอยเพิ่นก็มาซิมน้ำหมูเช้านี่เพิ่นก็ว่าแซ่บหลายเลือดหลาย แหนมเห็ด กำลังแซ่บ กินพร้อมกับอันข้าวปุ้นก็ได้ค่ะพี่น้อง ว่าสิย่ำแหนมเห็ดก็บ่ได้ย่ำซ้ำ มันอันนี้ก่อน มันหมดก่อน <laughs> เสียงมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมันดังแฮง มันเป็นเฮ็ดท่อผิดกฎหมายบ่คะ คือดังบบบบบบจังซั่นฟังเอาเด้อคุณตำรวจ <laughs> แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่ารถผู้ใด เพราะฉะนั้นคำเตือน เด็กน้อยเยาวชน ที่แต่งท่อรถมอเตอร์ไซค์นะคะอย่าขับผ่านหน้าบ้านสุชา วันเสาร์อาทิตย์ และอย่าขับไปโรงเรียนบ้านนาแปน <laughs> จันทร์ถึงศุกร์หันได้ยินเสียงบนหูเลยว่ามาจากไหน <laughs> อืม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 ขอซดน้ำก่อน อืมน้ำก็มีแล้วพี่น้องมันเข้ากันหมดแล้วเนาะ เป็นแนวเดียวกันหมดแล้ว อืมบ่สดก็ได้ เข้ากันอำลำอำลำ ว้าว อยากไปกินนอกสถานที่อยู่ อยากไปกินร้านนั่นร้านนี้อยู่ แต่ว่า ความหมายเนาะ บ่มีเงิน แต่ละหม่องแต่ละบอนที่สุซ่าไปเนี่ยพี่น้อง หรือแต่ทุกละอย่างละอันที่สุซ่ากินอหย่างเนี่ย บ่ได้มีค่าจ้างค่าโฆษณาเด้อบอกไปก่อน ข่อยพอใจไปข่อยก็จ้างไป มันเป็นจะแซ่บไปเรากินข่อยก็จ้างไป เพิ่นเชิญมาอยู่หางเทีย แต่ว่าหันเชิญมาแล้วปุ๊บเฮาเบิ่งแล้วปุ๊บ เอามันบ่เป็นตา แบบว่าคันมันบ่แซ่บเฮาก็ว่าบ่แซ่บแหมบ่ตั๋ว ถ้ามันบ่ดีเฮาก็ว่าบ่ดี มันบ่ได้มีส่วนใดส่วนเสียอิหยังเนาะ หาเที่ยผู้อันพี่น้องอยากไปกินแม่นบ่ล่ะข่อยไปกินจังซี่แหมพี่น้องหรือว่าข่อยกินอิหยังเสียปุ๊บหันเจ้ากินแล้วอ๋อมันคือบ่แซ่บสุดซ่ายังมาหาตัวเนี่ยแม่นบ่ เสียไผเสียเฮาบ่ล่ะอืม เพราะฉะนั้น ส่องข่อยและการข่อยบ่มีตอแหลค่ะ จบข่าว เบ้ปากแล้วมองบน <laughs> อืม อืมอืมอืม อืม อืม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  อืม พวกสักแย่มคนเนาะโอ้ย อืม นะนะ อย่ามาเก่งกับกูเด้อกูกินมึงหมดเด้อ อืม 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 เส้นเบิด ล่าสุด หมดเกลี้ยงแอนแซนพี่น้อง แล้วต้องพัก รับผิดชอบผักดีบ่ เฮ็ดเสียงไงพี่น้องอย่าตื่นเด้อ <laughs> มื้อหนึ่งพี่น้องเออก็จะบอก สู่พี่น้องฟังไปโรงเรียนเนาะ เด็กน้อยนักเรียนท่วงข่อย ครูครับท่าน ครูทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ข้อยก็คิด เอ เอส โอ สาธุเอี่ยม อืมเอี่ยมอิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องสาธุ <laughs> อืม ครูครับครูทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยเหรอครับท่าน ผมว่าคิด เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่อย่างน้อ ไปเสิร์ชหาเขาเรียกว่าอ๋อ มันเป็นคลิปแนวที่เอามากินกินเนี่ยค่ะเขาเรียก เอ เอส เอ็ม อาร์ แม่มันบ่เนี่ย เด็กน้องรู้จักข่อยแล้วบ่รู้จักว่ามันเป็นแนวใดแนวใดเนาะคือคลิปข่อยก็บ่สนใจแล้วเนาะข่อยอยากเฮ็ดอันใดข่อยก็เฮ็ดเนาะข่อยก็มักกินข่อยก็เฮ็ดกิน <laughs> ข่อยมักช้อปปิ้งข่อยก็อีช้อปปิ้งข่อยมักเว้าข่อยก็อีเว้าข่อยมักเลาะข่อยก็อีเลาะ ช่วงบ่มีเงินบ่ทันได้เลาะ อืม ช่องข่อยเฮ็ดอยู่ทำนี่ล่ะพี่น้อง กินเที่ยวเว้า ช้อปปิ้ง ซะมีตัว นี่มีหยังคนน่ะ อืมนั่นบ่ล่ะ เอาแล้วมันยาก แนวสอนจังซี่ ข่อยก็จะอีสอนหยังเว้ย ผู้ใดอยากเบิ่งข่อยสอนข่อยก็ยังอั่นเฮ็ดคลิปนั่นเด้เรียนสดกับผู้สุจารเด้ สอนในห้องเลยพี่น้อง ไปเบิ่งเลย ข่อยสอนเด็กน้อยนักเรียนจังใดอ่ะ อืม อืมแบบมีความรู้อยู่เนี่ยหั่น คุณบางคนบอกว่า รู้หมดแล้วเด็กน้อยเรียนมันหยังหืมอย่าว่าเด้อข่อยจะบอก ขนาดค่อยเป็นครูเนี่ย ค่อยสอนเด็กน้อยเนี่ยพี่น้อง เตรียมสอนเนี่ยปุ๊บเรารู้เลยอ๋อเรื่องนี้เขาไม่เคยรู้มาก่อนมึงดูเขาอัปเดตอยู่ตลอดเวนะคะอย่านะคะอย่านะคะ <laughs> อืม อร่อย อืม ครับ นี่ นี่ดูดนิ้วของแท้อืมอืม เรียบร้อยพี่น้อง ดูได้เที่ยงเนี่ย ขอบคุณหลายๆค่ะที่พี่น้องติดตามรับชมมาจนจบรายการนะคะผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้สุชาติน้ำแน่พี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์น้ำพร้อมค่ะ อยากให้สุชากินอีหยัง คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าอยากให้สุชาไปกินหม่องใดร้านใดอืมที่เขาว่ามันดีมันแซ่บ สุชาไปค่ะก็แต่พี่น้องคอมเมนต์มานะคะแล้วก็ อย่าให้มันไกลจากบ้านข่อยหลายเด้อ คันมันไกลหลายข่อยก็บ่มีเงินไปบ่มีเงินกินคันมันแพงก็ได้ <laughs> รีตวนรีตวนผู้บ้านไหนมีรายได้แท้แน่ ข่อยเฮ็ดคลิปนะด้วยใจรักนะคะรักทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อ อันที่ได้บอกกับพี่น้องไว้นั่นแหละว่า กันผู้ติดตามฮอดหมื่นนะคะอยากให้กินหยังข่อยกินเบิดแนวข่อยบ่เคยกิน ข่อยก็สิกิน แต่ว่าอย่ากินแนวพี่เล่นไรเด้อ มันกินบ่ลง <laughs> ก็มันบ่แซ่บมันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาเอาละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีจ้า
มักกดไลค์ถึกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า